โดราเอมอนตอนผ้าคลุมกาลเวลา พร้อมแล้วสินะเพื่อน
พร้อมแล้ว
นี่คือสิ่งที่นายอยากได้เอาไว้เพื่อไปอุ้มชูใจวีอินและเอ็กซิโกนี่คือ
อือฮะ
ผ้าคลุมกาลเวลา
โอ้
ใช่แล้วล่ะ
สุดยอดสีแดงแรงฤทธิ์ซะด้วย
ถ้าเกิดว่านายเอาไปคลุมที่ไหนน่ะมันก็จะทำให้เราสามารถย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นที่นายนึกถึงได้ยังไงล่ะกลวก
โอ้โห ถ้ามีเจ้านี่แล้วก็ฉันก็สามารถครองใจสาว
อาจจะไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้มือลื่นมือลื่นขอโทษขอโทษ
เอา ไปนะอ่ะ
อ่ะ
โดเรมอน
ไม่นะโดเรลิง
ทาสุเกะเตโย
โดเรลิง
ทาสุเกะเต
ยังไม่ตายโดเรลิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงไม่ออกดึงไม่ออก
ช่วยด้วยอีตาย
โอ้ยดึงอยู่ดึงอยู่
อีตายอยู่อีตาย
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่โอ้เอ๊ะทำไมสัมผัสมันเปลี่ยนไปนะใต้ผ้าดิเอ๊ะโดเรลิงยังอยู่หรือเปล่านะ โดเรลิง นี่คือนายในช่วงวัยเยาว์อย่างนั้นเหรอไม่นะ โอ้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 เอ้ยเอ้ยไหนเราคุยกันหน่อยดิโดเรลิง ไม่ได้เลยอ่ะครบรอบ1 ปีนายก็กลายเป็นแบบนี้ซะแล้วเหรอ